เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิ์ที่สังดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัน นมัสการ ประดิษฐานณที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพร อันประเสริฐ วาระเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราช สู่ธรรมะ อันรู้จี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แก่ปวงชนบรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเถิด นิมนต์ท่านเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อัตตหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรติยา อัตนาเหตุทันเตนะนาทังรปติทุกขรัง ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้บรรยายขยายเนื้อความธรรมะ ที่ยกขึ้นเมื่อกี้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ขอท่านทั้งหลายจงนั่งสมาธิฟังไม่ต้องประนมมือ นั่งสมาธิฟังทำใจให้สบายสบาย อย่าคิดถึงอดีตอะไรมากมายอนาคตอย่าไปคิดถึงมัน ให้จิตอยู่ณปัจจุบันแห่งนี้ขณะที่ฟังเทศน์ฟังธรรมนี้ อย่าส่งจิตออกไปนอกกาย เพราะการส่งจิตออกไปนอกกายนั้น ย่อมฟังไม่เข้าใจ ดูลมหายใจตัวเองเข้าออก ยาวก็รู้ ว่ายาวสั้นก็รู้ว่าสั้น ดูไปเรื่อย <coughs> การได้ฟังธรรมะนั้น จิตเรามีธรรมะในใจมารเข้าสิงไม่ได้ที่พระเจ้ากล่าวไปว่า บุคคลผู้สาธยายธรรมะอยู่มารเข้าสิงไม่ได้ มารเข้าสิงได้เฉพาะคนที่ไม่ใช้ ไม่สวดมนต์ภาวนาไม่มีภาวนาพุทโธในใจ เมื่อไม่มีภาวนาพุทโธในใจมารก็เข้าไปแทรกในจิตในใจ ทำให้ความนึกความคิด ความวิตกวิจารณ์อะไรต่างๆเต็มไปด้วยความผิดพลาด ความไม่จริงไม่จังในจิตในใจเกิดขึ้น ฉะนั้นการที่พวกเราเข้ามาภาวนาในที่นี้ นับว่าเป็นสิ่งที่ดี มีโอกาสว่างๆก็พากันชวนกันมาเยอะ การที่เราชวนกันมาเข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนา เราย่อมเป็นที่รักแก่คนเหล่านั้น อย่างเช่นว่าเราชวนคนขี้เหล้าเมายามาเข้าปฏิบัติธรรมะ เมื่อได้ฟังพระเทศน์ ให้ฟัง การขี้เหล้าเมายาก็ดับไปไม่อยากจะขี้เหล้าเมายาแล้ว เมื่อไม่อยากกินเหล้าไม่อยากสูบบุหรี่ ก็จะทำให้ มีเงินเหลือเยอะ เป็นคนมีฐานะดีขึ้นจิตใจก็สบายใจขึ้นไม่ร้อนรนกระวนกระวาย เมื่อเขาทำได้อย่างนี้ เขาก็รักเรามากให้ความจริงใจกับเรา <coughs> ถ้าเราชวนคนอื่นชวนเพื่อนฝูง ไปเที่ยวในผับในบาร์กินเหล้าเมายา เขาเสียเงิน และติดโรคด้วยก็มี อย่างเช่นว่ากินเหล้ามากก็ติดโรคตามมา เป็นโรค ตับแข็ง ทรมานแสนสาหัส ยิ่งทุกวันนี้มีเบียร์ด้วย กินเบียร์ ทำให้เป็นเบาหวาน นี่แหละ ถ้าเราชักชวนไปทางไม่ดี เขาจะรักเราก็หาไม่ กลับกลายเป็นความเกลียดความชังตัวตัวเรา เขาข่มจิตข่มใจพยายามหนีจากเราไปไม่อยากจะให้ เขาชวนไปอีกลักษณะนี้แหละ เมื่อเรารู้ว่าการแนะนำการชักชวนไปทางที่ไม่ดี ย่อมนำมาซึ่งความจิตหาย ทั้งร่างกายและจิตใจ เราจงแนะนำบุคคลทั้งหลายให้มาทางคุณงามความดี แนะนำให้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนา เมื่อฟังศีลภาวนาจำศีลภาวนาแล้วใจสบายมีหลักใจ เมื่อมีหลักใจแล้ว ก็จะ มีความสุขตามมา ไม่ไปตามกิเลสน้อยใหญ่ที่มันโดนจิตโดนใจเราไป อย่างเช่นไปทางราคะโทสะโมหะก็ไม่มีเมื่อมีจิตมีหลักใจแล้ว เป็นพระก็บวชไม่อยากสึกถ้าจิตมีหลักธรรมะในจิตในใจ เอาธรรมะสอนจิตสอนใจตัวเองตลอดเวลาก็ไม่อยากสึกขาราเพศ ก็อยากบวชตลอดชีวิต เห็นชีวิตการเป็นนักบวชนั้นมีความสุขมาก มีความมีค่ามีราคามากกว่าคนที่ไม่บวช ถ้าเราบวชไปเรื่อย คุณศีลคุณธรรมมาเกิดขึ้นในจิตในใจเทวดาก็รักมนุษย์ทั้งหลายก็รัก ให้เทวดารักก่อน เมื่อเทวดารักแล้วเทวดาก็จะไปดลจิตดลใจให้ประชาชนทั้งหลายรักใคร่ ถ้าเราทำงามความดี แม้เราตายก็มีคนร้องห่มร้องไห้ตาม เมื่อมีชีวิตอยู่ก็มีคนรักใคร่ เอ็นดูช่วยเหลือ ทั้งทางโลกทางธรรม ถ้าเรามีธรรมะในจิตในใจ เวลาตายสังเกตดูคนไหนเป็นคนดี เวลาตายก็จะมีคนร้องไห้มาก แม้จะ ครูบาอาจารย์จะสอนว่าห้ามร้องไห้ก็สอนไม่ได้ เพราะว่าความรักอยู่ในจิตในใจห้ามไม่ได้ก็ต้องร้องไห้ออกมา เพราะว่าคนงามความดีของเรามีอยู่มากมาย ทำให้เขาเหล่านั้นมีความระลึกนึกถึงเรา ลูกหลานเหลนหล่อน เห็นเราก็รักใคร่ เพราะเราไปทางธรรม เข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนาชวนคนเข้าวัด ไปเข้าวัดฟังธรรมบ่อย นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดี ทำให้ลูกหลานใหม่ๆก็อาจจะไม่ พอใจเท่าไหร่ เมื่อผลแห่งการที่เราไปธรรมะเข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนา ราคะโทสะโมหะความขี้โกรธความขี้บ่นก็หมดไป ค่อยๆหมดไปมีแต่ธรรมะธัมโมในจิตในใจมีแต่นึกถึงคุณพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ในจิตในใจนั้น ก็จะทำให้ ลูกหลานรักใคร่ตามมา ยิ่งเราสวดมนต์ภาวนาทุกวันแผ่เมตตาให้ลูกให้หลานให้เหลนให้หลอน ปู่ย่าตายายอะไรต่าง ถ้าเราแผ่เมตตาแล้ว เขาจะรักใคร่เมตตาสงสารเรา ถ้าเราแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรก็จะรักใคร่อโหสิกรรมให้แก่เรา ถ้าเราแผ่เมตตาให้เทวดา ภูตผีปีศาจ เขาเหล่านั้นก็จะรักใคร่เมตตาเรา ครูบาอาจารย์ทำไมท่านจึง เป็นผู้วิเศษ ก็เพราะว่าเทวดารักใคร่เมตตาสงสารเท่าท่านก่อน เพราะว่าท่านอยู่ในศีลในธรรม สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นแผ่เมตตาให้ ภูตผีปีศาจเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวร จนเขาเหล่านั้น มีความรักใคร่เมตตา ตัวเรา เมื่อเขารักใคร่เมตตาตัวเราแล้วนั่นแหละ เขาก็จะ ดลจิตดลใจให้คนอื่นรักใคร่เมตตาแก่เราด้วย เวลาเราแผ่เมตตาก็ดี อธิษฐานก็ดีให้แก่ใคร เทวดาก็จะไปช่วยบุคคลนั้นให้ประสบความสุขความเจริญ เมื่อเทวดายอมเป็นทาสรับใช้ บุคคลผู้มีศีล บุคคลนั้นก็จะเป็นผู้วิเศษ ผู้วิเศษในสายตาญาติโยม จนเขาตั้งฉายาครูบาอาจารย์ต่างว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำโขงบ้าง เทพเจ้าแห่งเมืองโน้นเมืองนี้บ้าง เพราะเขาศรัทธาเลื่อมใสว่าบุคคลนั้นกราบแล้ว ได้รับพรแล้วย่อมนำมาซึ่งความสุขกายสบายใจเจริญรุ่งเรืองตามมา จึงมีเทพเจ้าหลายอย่างเกิดขึ้น เทพเจ้าแห่งความโชคลาภก็มี อะไรต่างๆนั้นที่เขาตั้งฉายาขึ้นมา ก็เพราะว่า เทวดา เจ้ากรรมนายเวร โลกเทพรักใคร่บุคคลนั้น จึงมีความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้น ปลุกเสกวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ได้เพราะว่ามีเทวดาช่วย ก่อนจะปลุกเสกวัตถุมงคล จะต้องทำพิธีใหญ่โตอัญเชิญเทวดามาฟัง การสวดมนต์การสาธยายมนต์ เมื่อเทวดามาฟัง บทจะจบก็แผ่เมตตาให้เทวดาอุทิศบุญให้แก่เทวดา เทวดารับส่วนบุญก็มีความสุขกายสบายใจอิ่มเอิบมีปีติมีความอิ่มมีอาหารกินมีอาหารทิพย์เกิดขึ้น ไม่หิวโหยมีอร่อยมีความอร่อยเกิดขึ้น เทวดาก็จะไปปกปักรักษาวัตถุมงคลที่เขาปลูกเสกนั้น ให้ประสบความสุขความเจริญแก่ผู้บูชาไป วัตถุมงคลจึงมีราคาแพง แต่ละองค์ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี้ วัตถุมงคลรุ่นแรกนั้นราคาปัจจุบันตั้งหกเจ็ดล้านแล้วต่อองค์ ยิ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่โต หลวงปู่โตพรหมรังสี ท่านสร้างวัตถุมงคลออกมาปลุกเสก ใช้เวลานาน และท่านก็ทำดีด้วยแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร เทวดาอารักษ์เทวดาที่รักษาท่าน เทวดาสร้างบารมีท่านมา เทวดานั้นรับส่วนบุญก็จะเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์มีเดช ไปเกาะอยู่ที่วัตถุมงคลต่างๆที่ท่านปลุกเสกที่ท่านแจกไป ก็มีปาฏิหาริย์มากมาย ราคาทุกวันนี้ แปดสิบล้านแล้วเหรียญเดียว นี่แหละ ความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นได้เพราะมีเทวดาช่วย บางคนก็ไม่ค่อยคิดถึงเรื่องบุญคุณของเทวดา โดยคิดว่าเทวดานั้น พระพุทธเจ้าไม่ให้นึกถึง พระพุทธเจ้าบอกให้นึกถึงแค่พุทธธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ถ้าคิดอย่างนั้นก็คิดถูกอยู่แต่ถ้าเราลึกลึกลงไปแล้ว การที่เรา การที่พระให้พรญาติโยมซึ่งมีคาถาซึ่ง ถ้าแปลภาษาไทย ฟังง่ายๆพระพุทธเจ้าก็ให้พรแบบนี้ที่ว่าตะวันตุสัพพมังรักขนุสัพเทวตานั่นแหละ เรียกว่าขอเทวดาจะรักษาท่าน พระพุทธเจ้าก็ ทรงให้พรแบบนี้ พระอรหันต์ครั้งพุทธกาล หรือครั้งไหนก็ให้พรแบบนี้ด้วยการเชิญเทวดามาช่วย เมื่อเทวดารักษาแล้วบุคคลนั้นก็ประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองตามมา เพราะว่าเทวดามีฤทธิ์มีเดช เราทำบุญให้เขาอุทิศให้เขาแล้ว เขากลายเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์มีเดชช่วยเหลือเกื้อกูลบุคคลผู้ ศรัทธาเลื่อมใสในครูบาอาจารย์องค์นั้นๆไป บุคคลใดมีเทวดารักษามาก ครูบาอาจารย์องค์ใดมีเทวดารักษามากย่อมเป็นผู้วิเศษ ทุกคนต้องการจะพึ่งทางใจ แม้แต่พวกกะเหรี่ยงก็เหมือนกัน กะเหรี่ยงบางที่เขาไม่มี